สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมครั้งนี้ก็มาถึงข่าวใหม่ที่เพิ่งมาครับผมนะ มันเพิ่งมีข่าวใหม่เป็นอีเวนต์ใหม่ครับผมนะนี่อีเวนต์นี่ครับผมนะ Late Autumn Awakening Autumnal Training Campaign นะผมนะ ก็เป็นช่วงของฤดูใบไม้ร่วงครับผมนะของฝั่งนู้นนะของเรามันไม่มีของเรามีแต่แบบ หน้าร้อนร้อนมากๆแล้วก็ร้อนชิบหายหน้าแล้วนะของเรามีแค่3หน้าหน้าร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนชิบหายนะครับผมหน้าแล้วครับผมแต่ของเขาเขามี4ฤดูไงก็นี่ มาครับก็จะมีอีเวนต์เก็บ ทำ mission เก็บเหรียญแล้วก็ตัวลดราคาซึ่งก็ลดได้ไม่เยอะแล้วก็กาชาที่หลายๆคนรอคอยครับผมกาชาโกฮังสีเขียว แล้วก็เป็น category ใหม่ผู้กอบกู้โลกครับผมนะเซเบอร์เพราะผู้กอบกู้โลกแล้วก็มีแพ็คให้เติมเพื่อไปเปิดโกฮังแล้วก็ด่าน Ultimate โกฮังด่านใหม่แล้วก็ด่าน โกคู and Friends are back ทาเบิลกับโกลเด้นครูจะสามารถ Awaken ได้ครับผมนะมันเป็นตัวฟรีก็สามารถมาทำกันได้Super Saiyan Training Super Training of Goku Family อ๋อเป็นเก็บ skill orb ให้กับโกคูและลูกน่าจะเป็น skill orb ของไอตัว3พ่อลูกนะฮะเพราะว่ามันแจกตั๋ว3พ่อลูกมาให้เราใช้ ก็ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกาชาเอา3พ่อลูก rate กาชากลับมาผมนะ rate ได้ SSR 2ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะแล้วก็ Explosive Chain Battle ครับผมนะมันกลับมาให้ทำอีกแล้วถ้าใครยังไม่ได้ทำก็สามารถไปเก็บเพื่อเปิด skill orb ได้แล้วก็ EZA Raditz ครับผมนะ Raditz ตัวฟรีที่เป็น MVP สำหรับสายฟรีของศึกชิงเจ้าเพราะว่ามันเป็นหนึ่งตัวที่สามารถใช้แทนพวกโบรลี่ได้ครับผมนะใช้แทนโบรลี่ได้เลยตอนแรกที่ผมใช้ก็ใช้ตัวนี้นะตอนนี้ยังไม่มี LR โบรลี่ใช้ตัวนี้ไปก่อน EZA จอมมันบูกลับมาให้ทำอีกครั้งหนึ่งครับผมนะถ้าใครยังไม่ได้ทำเนาะ ด่านอันนี้เก็บโอ้ไม่มีอะไรแล้วก็ Weekend Summon นะผมนะ Weekend Summon ของ โดคังเก็บตั๋วมาเพื่อเปิดมีโอกาสได้ LR ถ้าใครไม่รีบก็เก็บจนกว่าจะถึงอาทิตย์สุดท้ายผมนะเก็บไปเพราะมันมีประมาณ5อาทิตย์เลยนะ5-6อาทิตย์เลย ก็แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง แล้วก็น่าจะหมดประมาณนี้แล้วแต่ว่าเราจะมานี่เลยครับผมนะนี่ กาชาใหม่ครับผมนะกาชาใหม่ของ ตู้ด็อกคังเฟสไม่มีลดราคาไม่มีการันตีไม่มีหาอะไรเลยนอกจาก50 Dragon Stone แย่มาก <laughs> แย่มากๆครับผมนะเพราะว่ากาชาที่ผ่านมามันจะมีลดราคาอย่างเช่นบิลกับเคลฟราอย่างเงี้ยมี25 Dragon Stone 45 Dragon Stone และ50และ50จะได้การันตีแน่ๆแต่นี่ไม่ให้เลย หรือว่ามันเก่งเกินวะ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่ามีตัวอะไรอย่างอื่นอีกไหม มีอีเวนท์ที่จะเข้ามาเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเลย ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งแล้วก็มีอีเวนท์ที่กำลังจะทำแล้วก็ขอบอกก่อนเลยนะว่า ไอคลิปนี้จะลงก่อนอีกคลิปหนึ่งครับผมนะผมมีถ่ายคลิปEZA 3 ตัวแต่ยังไม่ได้ลงเนาะผมขอลงคลิปนี้ก่อนแล้วกันหรือบางทีอาจจะลงคลิปนั้นไปก่อน อาจจะเป็น2คลิปในวันเดียวเนาะอาจจะลงคลิปนั้นไปก่อนเพราะผมพยายามจะลงให้เร็วที่สุดแล้วกัน ซึ่งอีก42นาทีกาอีเวนต์ของจอมันบูก็จะหมดแล้วลาก่อยมา เรามาดูความสามารถมันกันดีกว่าครับผมนะมันมีตัวใหม่มา3ตัว อีกตัวหนึ่งเพิ่ง awaken ได้ นี่ฮะสามตัวสามตัว โกฮังครับผมนะ เป็นผู้นำผู้กอบกู้โลกกับไฮบริดไซย่าคีบวก3 HP บวก130กับ Attack กับ Defense บวก170ครับผมนะ แล้วก็ Attack กับ Defense บวก140คีบวก1ตอนเริ่ม turn ทุกครั้งนะฮะ มากที่สุด3ครับผม การ์ดการโจมตีทั้งหมด และ Attack บวก 40%เมื่อการ์ดทำงานนะผมนะ เมื่อการ์ดทำงานใน turn เดียวกัน แล้วก็จะสามารถ stack Defense กับ Attack ได้เรื่อยๆครับผม โอเค แล้วก็ความสามารถมัน อันนี้ความสามารถมันเนาะ พอใช้ boost มันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้ได้ครับผมนะ เปลี่ยนร่างเป็น Ultimate Gohan ได้ ซึ่ง Ultimate Gohan ใช่ไหม คีบวก3 H Attack กับ Defense บวก 158%การ์ดทุกการโจมตีพลังโจมตีบวก 58%ตลอดทั้ง turn เมื่อการ์ดทำงานนะผมนะ แล้วก็ตีเข้าทุกสีด้วยเมื่อเจอศัตรูหนึ่งตัว และก็ถ้าเลือด80 58 หรือมากกว่า อ๋อจะตีเข้าทุกสีเมื่อเจอศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า 58%เอ้ยเลือดมากกว่า 58%หรือเจอศัตรูที่ติดชื่อที่ติดจอมันบูซาก้าหมดนะถ้าใครอยู่ในชื่อจอมันบูซาก้าก็คือเราจะตีเข้าทุกสีแน่ๆ หรือไม่ก็เจอศัตรูหนึ่งตัวที่มีเลือด 80%เอ้ย 58%หรือมากกว่าก็คือเลือดเต็มยัน 58%นะผมจะตีเข้าทุกสีซึ่งเก่งมาก เก่งมากเลยเอาจริงๆ เก่งนะเก่ง พลังโจมตีบวกหนึ่ง turn นะผมนะบวกพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาสปานกลางในการ stun แล้ว boost ที่ทำอะไรได้ Active Skill ครับผม จะสามารถใช้ได้ตอน 5 turn จากเริ่ม turn 1ครั้งเท่านั้น รับ boost Hidden Potential Activation อะไรวะเนี่ย Receive a boost มันไม่ได้บอกนะว่ามันเพิ่มอะไรอ่ะ มันบอกแค่ receive a boost แค่บอกว่าได้ boost เฉยๆ อ๋อ มันคือเปลี่ยนร่างเป็นอันนี้ป่ะเปลี่ยนร่างเป็นโกฮังป่ะ เออ boost คือการเปลี่ยนร่างเป็นโกฮังนี่เอง เออ โอเค มันคือการเปลี่ยนร่างเป็นโกฮังครับผม โอเค เข้าใจ เข้าใจกัน ดูท่าไม้ตายกันก่อนดีกว่า เรารีวิวท่าไม้ตาย นี่ ท่าไม้ตายนี้หลายๆคนน่าจะเห็นจากไอ้ VDUC ครั้งที่แล้วนะฮะ เพราะว่าโกฮังมันอยู่ในครั้งที่แล้ว มา เฮ้ยโจ้ เรียบร้อย ไหนมาดูร่างแรกซิร่างแรก ไปเล่น เจ้า ซีซอสลัชซับอนโอเค here goes ฮีโอ้โหหล่อจัง มีแบบมวยผมแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่เท่เท่แล้วก็ไคโอชินนะผมนะที่เป็นคิบิโตะไค คิบิโตะชินนะผมนะ ก็คือเปลี่ยนร่างเป็นคิบิโตะชินนะผมนี่ เดี๋ยวมาดูความสามารถก่อน เป็นผู้นำโปตาร่าคีบวก4โอ้โหคีบวกเยอะนะ แต่บวก100เองเหรอ แต่ก็ค่อนข้างโอเคนะ มันบวก100ก็ไม่เป็นไร แต่ได้เราได้คีบวก4อ่ะ เออ แต่ว่าโอเค เป็นผู้นำรองอีก <laughs> เป็นผู้นำรองนะฮะ แล้วก็คีบวก2 Attack Defense บวก120พลังโจมตีของศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยจะลด 30%ครับ Attack Defense ของอีกฝ่ายที่เราโจมตีไปเนี่ยจะโดนลด 30% 2 turn มีโอกาสหลบและจะฮิวตลอดตอนจบ turn ก็จะฮิวถือว่าดี แล้วก็เพิ่ม Defense 1 turn แต่เพิ่มเยอะอยู่เพิ่มเยอะอยู่แต่เพิ่ม1 turn เนาะ แล้วก็มีโอกาสในการ stun พอเราฟิวชั่น จะใช้ได้ต่อเมื่อเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องนานก่อน สามารถใช้ได้ ตอนกำลังโจมตีหนึ่งครั้ง only อ่ะ can be activate only ในอ๋อ คือเหมือนเปิดใช้ได้เลยปะเนี่ย เหมือนแบบสามารถสั่งใช้งานได้ ตอนกำลังจะโจมตี เออ ตอนกำลังโจมตีสามารถกดสั่งใช้งานได้เลย แบบตอนเริ่ม turn ปุ๊บกดสั่งใช้งานได้เลย มันไม่บังคับนะฮะ แต่เปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวเนาะ พอเราเปลี่ยนร่างเป็นคิบิโตะไค คีบวก3 attack กับ defense บวก150ศัตรูทุกตัว attack กับ defense ลบ20และ stun ศัตรูที่โจมตี อ๋อ stun ศัตรูที่เราโจมตีไป2 turn เฮ้ย ดีนะ แล้วก็ heal 10%ตอนจบ turn เฮ้ย เก่งนะ เอาจริงเก่งมากเลย ก็คือ เราลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายแล้ว เราตีแม่งโดน stun 2 turn แน่ๆครับผมนะ แบบ2 turn แน่ๆเลย คือมันการันตี stun แต่ว่ามันได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน1 turn และ seal super attack ด้วยโหเก่ง ถือว่าเป็นอีกตัวที่เก่งมากฮะไหนดูท่าไม้ตายมันสิท่าไม้ตายเริ่มมันฮึบช็อตมัน ไปยิงมันยิงพลังใส่ตัวเองอะ <laughs> แล้วก็พอเปลี่ยนร่างเป็นคิบิโตะชินดูสิ นี่ชี้หน้าไปโอ้ถ้าไม่ตายเป็นท่ารวมกันปะวะเออมันเหมือนเป็นท่ารวมกัน แต่ถ้าไม่ตายเฉยๆมากครับ ถ้าไม่ตายค่อนข้างเฉยๆแล้วก็บิลไม่มีผมถ้าเปิดได้ก็โอเค กับปิกโกโลถ้าเปิดได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้โกฮังก็รอแรกนะ แล้วก็เราจะมาเปิดตัวเอาพวกนี้กันดีกว่า ถ้าได้ 2 ตัวนี้ผมก็โอเค เพราะว่าเราไม่ได้อะไรขนาดนั้น โกคูเด็กคงไม่เอา คูเลอร์คงไม่เอา เพราะว่าผมอยากได้ตัวที่ไม่ต้องการ ยังไม่ได้แบบอยากได้ตัวที่แบบยังไม่เคยมีอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งจะเปลี่ยนร่างได้เหมือนกันฮะ ก็คือไคโอชินทิศตะวันตก สีฟ้า อัปเดตครับ อัปเดต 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 นี่ครับ หลังจากมันเป็นด่านของไอ้นี่ Detail Growth ในด่านโกฮัง Ultimate อันใหม่นะครับ มันได้ awaken แล้วเรียบร้อย เป็นผู้นำ Realm of God คล้ายๆกับคิเบโตะไคนะ ก็คือสามารถจะเป็นผู้นำคีบวก4กับ Attack กับ Defense บวก100เป็นผู้นำ100%ความสามารถจะพลังเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน1 turn นะฮะ ไม่ค่อย stack นะครับ แต่ถ้าใช้ใน turn เดียวกันมัน stack เยอะได้ แล้วก็ Attack กับ Defense บวก100กับทุกการโจมตี ใน turn เดียวกันหลังจากที่ถูกรับการโจมตี แล้วก็เป็น support ให้กับ Realm of God ก็บอก Realm of God Category Attack กับ Defense บวก40 แล้วก็มีโอกาสตี Critical 10%นะผมนะค่อนข้างเก่ง จากตัวละครที่ไม่เคยหยิบมาใช้แต่สุดท้ายก็ได้ใช้แล้วแหละหลังจากโดคังเนาะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะ แต่ก่อนอื่นเราขอไปขัดดวงกันก่อนทำเป็นพิธีครับผม กาชาไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่เว้ย กาชาฉลอนี่ก็ยังอยู่ ผมว่ามันน่าจะอยู่ยาวเลยแหละ โอ้โหโกคูไม่มาก็ดีครับถือว่าเราเกลือไปแล้ว เกลือกับกาชานี้สิดี ไม่ใช่ไปเกลือกับกาชา ที่เราจะไปเปิด ต้องเกลือกับกาชาเฟรนเกลือไปเลยโกคูไม่ต้องบินมากับใครทั้งนั้น ขอโกฮังเลยได้ป่ะ มันตีเดียวมาเลย เหมือนที่ทำกันแบบหลาย ๆ part มา multi เดียวออกเลยได้ไหมสอง multi ก็ได้อะแล้วก็มีตั๋วนะฮะ ตั๋วเดี๋ยวถ้าใครอยากจะไปซื้อก็สามารถเปย์ได้ โอเค โกฮังครับ มาถือดาบอย่างเท่ๆ มาเราต้องการนายมาก นายจะเป็น Ultimate โกฮังคนใหม่ของเรา เราจะทิ้งตัวเก่าไป เราจะดูแลนายอย่างดี ปึ๊บ โอ้ ซาตานคีบู เอาว่ะ ผมได้โอกาสได้แอร์ได้โดคังเฟสนะฮะ แต่ว่าไม่แน่อาจจะไม่ใช่โกฮังครับผมนะ อาจจะไม่ใช่โกฮังอาจจะเป็นไซยา God ว่ะ ไซยาซูเปอร์ไซยา God ก็คือ SSR 3ตัว ปึ๊บปึ๊บ คูลเลอร์ ผมว่าผมน่าจะได้ตัวข้างตู้แหละ คงไม่ได้ตัวหน้าตู้อ่ะ น่าจะได้โกฮังด้วย โกฮังร่างเก่า โอ้โห ฮึบปิกโกโล โอ้โหเถาไวไป โอ้โหทำไมมัน เหิม ตัวอะไรวะเนี่ย นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้วต้องได้คูลเลอร์ ฮึบ18เหรอวะ มันก็โอเคแหละ เพราะว่าผมได้คูลเลอร์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ แต่ไม่ได้อยากได้คูลเลอร์ อยากได้โกฮัง I need a โกฮัง ไม่ใช่คูลเลอร์ I need a โกฮัง เกือบมันเนี่ยโกฮังโผล่แล้วเนี่ย เธอหน้าโกฮังโกฮังต้องมาแล้ว ไป ไม่โกฮัง โอ้โห ผมได้ด็อกฮังเฟส มันโชคดีไหมมันโชคดีเว้ย แต่ไม่ได้ตัวที่ต้องการก็ถือว่าเกลือ นะครับ ปึ๊บ กดรัวๆ ข้ามรัวๆครับ เพราะว่าเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ จากกาชานี้อย่าไปหวังอะไรมากครับ มา ตอนสุดท้ายผมนะ ตอนสุดท้ายกับโกฮัง ขอโกฮังไม่ก็ตัวด็อกฮังเฟสที่กูไม่เคยมีอ่ะสักตัว โกฮัง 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 let's go โกฮัง โอ้โห โกฮังมา แต่โกฮังไม่น่าโผล่ โอเค เฮ้ยจุ๊บ อิชคาบัชคาดา ฮ่า ปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บสอง ปึ๊บสาม ปึ๊บก๊อตไหมไม่ก๊อตด้วย โอ้ย อะไรกันเนี่ย น่าจะไม่ได้วะดูทางแล้วแม่งเกลือ เกลือมาก นาไนเซ่ คุริลิน โอ้โห ซินเชรอน โอ้โห ซาลังเฮ โอ้ย จะไม่โกรธมึง เพราะว่ามึงได้รับการ awaken แล้วมันเก่ง โอเค กูจะไม่โกรธมึง โอ้โหสิ fuck โอ้ย แต่ผมได้ตัวนี้ผมโอเคนะ เพราะมันจะได้รับการ awaken ล่าสุดในเซิร์ฟ G ในเซิร์ฟ global เลย เอ้ย GP GP JP นี่ฮะ เซลมันจะได้รับการ awaken ดูนะ แล้วผมมีแม่งกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> 2ตัว เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยเอาก็ได้เนี่ย แล้วเนี่ยอีก4ตัวเก็บเป็นปลดเส้นทาง โอ้โห ผมว่าอีกนานกว่าเซลมันจะได้รับการ awaken ฟรีเซอร์มันก็เพิ่งเข้าอ่ะ มันคงไม่มากาชาถัดไปหรอก อันนั้นก็โหดร้ายเกิน ที่แบบ ครั้งเดียวมาเลยอ่ะ แบบยังไม่ทันเข้านี่เลยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ได้ โอ้โห 17 แล้วผมได้ 100% แล้วด้วย 17 ตัวนั้นน่ะ อ่ะมา เดี๋ยวมีไอ้นี่เพิ่มไหม มี เขาเรียกว่าอะไร โห ไม่น่า รู้สึกคิดผิดที่เอาไปเปิดไอ้นี้มากเลย ผมน่าจะมาเปิดตรงนี้มากกว่า พลาดโคตร โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเรามาสลักเกลือเรามา5 Dragon Stone กันดีกว่ามาไป ผมว่าอย่างก็ไม่น่าได้ดูทางแล้ว โอ้ปิโกโลปิโกโลมาก็ได้มะ อิชคัมบัชกาดา ไม่น่าได้อ่ะ โอ้ยสายสามปะไม่สามเลยสอง โอ้คงไม่ได้แล้วครับหมดหวัง โอ้ยถือว่าเกลือมากไม่ก็เกลืออยู่นะแต่ว่าเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นฮะเราไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแต่ก็อยากได้แหละแต่เราจะเอาคูลเลอร์มานี่กันก่อนโอ้โหคูลเลอร์ผมได้ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ เอาคูลเลอร์ไปเปลี่ยนร่างก่อนไปที่ Hidden Potential ปลด2เส้นทางของสำหรับคูล่าเมตาคูลเลอร์ปลด2เส้นทางมา ปลดล็อก skill off อันที่3แต่โกฮังถ้าพวกนี้นี่ผมก็รอแลกแหละเพราะมันถ้าหลายคนบอกว่ามันดีอ่ะเราก็รอแลกไปก็ได้เพราะว่าผมมีเหรียญอันนี้พอที่จะแลกเพราะว่ายังไงพิกโกโลกับบิลผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นมาก แลกรอแลกเอาก็ได้ครับไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว เหรียญแดงนี่มีอย่างเยอะแต่เหรียญเหลืองนี่ไม่มีเลย เหรียญเหลืองนี่อย่างเกลี้ยงเอามา อัพเวลไปนี่โอเคแล้วก็ไหนดูซิป้าบะบะ ไหนวะ นี่ครับผมนะผมมีอยู่500แลกได้ตัวหนึ่งแต่คงไม่แลกหรอกไอ้นี่2ตัวนี้ไม่ค่อยอยากได้ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ไหนเราไปดูนี่ดีกว่าฮะสำหรับไอ้นี่ถ้าใครอยากเปย์ผมนะเปย์ได้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ บ้าปะเนี่ย1,500 1,050ใครจะไปซื้อวะโอ้ แพงเกิน 1,050เราได้อะไรบ้าง อ่ะได้ตั๋วดอกคังเฟส1ครั้งฮะ ไอ้แค่เนี้ยโคตรไม่คุ้มอ่ะ1,000เสียไปกับได้แค่ลูกแก้วบ้าๆโอ้โหซีสวอตไปฟาร์มเอายังได้ แล้วก็ไอ้เพชรก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นได้แค่ปู่2อันไม่คุ้มครับสำหรับ1,000แต่ไอ้ด็อกคังเฟสนี่มันเหมือนถ้ามันได้เลยมันก็โอเคนะเนี่ย อ๋อจะการันตีได้เลยฮะ 1,000 จะการันตีแต่มันก็ไม่ได้ผมจะการันตีโกฮังฮะซึ่งก็ไม่คุ้มอยู่ดีถ้าดวงคุณแย่คุณอาจจะการันตีตัวที่แบบดาวลุงอย่างเช่นสมมติคุณเมตาคูลเลอร์ดาวลุงอาจจะได้เมตาคูลเลอร์ไม่คุ้มครับอย่าเติม อย่าเติมผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าจะไปเติมจริงเติมเพชรดีกว่าฮะอันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนแล้วเนาะโอเคงั้นผมขอจบคลิปกับการมาเปิดกาชาโกฮังแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดอกคังดีๆต่อไปด้วยแล้วก็อย่าลืมรวมถึงติดตามเกมอื่นด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม